ราคาผักล่าสุดวันนี้ ราคากลางผักล่าสุดวันนี้ วันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2567 กวางตุ้งใบ วันนี้ 12 บาทต่อกิโลกรัม กวางตุ้งดอก วันนี้ 18 บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีขาวแต่งผล วันนี้ 12 บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีม่วง วันนี้ 35 บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำดอก วันนี้ 13 บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีเขียว วันนี้ 9 บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีหัวใจ วันนี้ 10 บาทต่อกิโลกรัม คะน้าต้น วันนี้ 16 บาทต่อกิโลกรัม คะน้ายอด วันนี้ 18 บาทต่อกิโลกรัม คะน้าฮ่องกง วันนี้ 90 บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดขาวลุย วันนี้ 12 บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดเขียวปลี วันนี้ 8 บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดหอม วันนี้ 12 บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดแก้ว วันนี้ 70 บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดสร้อย วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งจีน วันนี้ 12 บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งไทย วันนี้ 90 บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งนา วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม ผักขึ้นฉ่าย วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ขึ้นฉ่ายฝรั่ง วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ต้นหอม วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม ต้นหอมญี่ปุ่น วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม ผักชีไทย วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม ผักชีลาว วันนี้ 35 บาทต่อกิโลกรัม ผักชีฝรั่ง วันนี้ 36 บาทต่อกิโลกรัม รากผักชี วันนี้ 90 บาทต่อกิโลกรัม ใบสะระแหน่ วันนี้ 70 บาทต่อกิโลกรัม ใบกะเพรา วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม ใบโหระพา วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม ใบแมงลัก วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม ใบกุ้ยช่ายเขียว วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ใบกุ้ยช่ายขาว วันนี้ 120 บาทต่อกิโลกรัม ดอกกุ้ยช่ายเขียว วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ดอกหอม วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ใบมะกรูด วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม ใบชะพลู วันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม ต้นตะไคร้ วันนี้ 15 บาทต่อกิโลกรัม กระชายซอย วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม กระชายหัว วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ข่าอ่อน วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม ข่าแก่ วันนี้ 35 บาทต่อกิโลกรัม ขิงซอย วันนี้ 35 บาทต่อกิโลกรัม ขิงแก่ วันนี้ 35 บาทต่อกิโลกรัม ขิงอ่อน วันนี้ 70 บาทต่อกิโลกรัม พริกสวนหอม วันนี้ 180 บาทต่อกิโลกรัม พริกกะเหรี่ยง วันนี้ 110 บาทต่อกิโลกรัม พริกจินดาเขียว วันนี้ 30 บาทต่อกิโลกรัม พริกจินดาแดง วันนี้ 35 บาทต่อกิโลกรัม พริกซุปเปอร์ฮอตเขียว วันนี้ 45 บาทต่อกิโลกรัม พริกซุปเปอร์ฮอตแดง วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าเขียว วันนี้ 35 บาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าแดง วันนี้ 45 บาทต่อกิโลกรัม พริกยำขาว วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม พริกยำเขียว วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม พริกยำแดง วันนี้ 70 บาทต่อกิโลกรัม พริกหยวก วันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม พริกหวานเขียว วันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม พริกหวานแดง วันนี้ 120 บาทต่อกิโลกรัม พริกหวานเหลือง วันนี้ 130 บาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าเหลือง วันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม พริกไทยอ่อน วันนี้ 110 บาทต่อกิโลกรัม ถั่วฝักยาว วันนี้ 35 บาทต่อกิโลกรัม ถั่วพู วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ถั่วลันเตา วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ถั่วลันเตาหวาน วันนี้ 80 บาทต่อกิโลกรัม ลูกน้ำเต้า วันนี้ 16 บาทต่อกิโลกรัม บวบงู วันนี้ 32 บาทต่อกิโลกรัม บวบหอม วันนี้ 24 บาทต่อกิโลกรัม บวบเหลี่ยม วันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม กระเจี๊ยบเขียว วันนี้ 24 บาทต่อกิโลกรัม ชะอม วันนี้ 18 บาทต่อกรัม ดอกแค วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม ฟักอ่อน วันนี้ 12 บาทต่อกิโลกรัม ฟักแก่ วันนี้ 10 บาทต่อกิโลกรัม มะระขี้นก วันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม มะระจีน วันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือพวงเด็ดขั้ว วันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือพวงไม่เด็ดขั้ว วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือม่วง วันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือยาว วันนี้ 24 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือลาย วันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือลิง วันนี้ 24 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือสะดิ้ง วันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือไข่เต่า วันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศท้อแดง วันนี้ 12 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศราชินี วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศสีดา วันนี้ 14 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศเนื้อ วันนี้ 70 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเปราะ วันนี้ 22 บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเหลือง วันนี้ 12 บาทต่อกิโลกรัม มะละกอดิบ วันนี้ 12 บาทต่อกิโลกรัม มะละกอฮอลแลนด์ วันนี้ 28 บาทต่อกิโลกรัม แตงกวาเบอร์กลาง วันนี้ 24 บาทต่อกิโลกรัม แตงกวาอ่อนวันนี้ 24 บาทต่อกิโลกรัม แตงร้านวันนี้ 16 บาทต่อกิโลกรัม แตงไทยอ่อนวันนี้ 24 บาทต่อกิโลกรัม แตงโมอ่อนวันนี้ 16 บาทต่อกิโลกรัม ข้าวโพดฝักอ่อนวันนี้ 24 บาทต่อกิโลกรัม ผักกระเฉดมัดใหญ่วันนี้ 280 บาทต่อมัด ดอกสลิดวันนี้ 330 บาทต่อกิโลกรัม ผักหวานบ้านวันนี้ 130 บาทต่อกิโลกรัม ผักหวานป่าวันนี้ 140 บาทต่อกิโลกรัม ยอดผักปลังวันนี้ 7 บาทต่อกรัม สายบัวลอกวันนี้ 20 บาทต่อกิโลกรัม หน่อไม้ฝรั่งเขียววันนี้ 120 บาทต่อกิโลกรัม หัวไชเท้าวันนี้ 13 บาทต่อกิโลกรัม หอมแดงไม่ตัดจุกวันนี้ 90 บาทต่อกิโลกรัม กระเทียมไทยมัดจุกวันนี้ 130 บาทต่อกิโลกรัม แครอทไทยวันนี้ 16 บาทต่อกิโลกรัม หอมหัวใหญ่ไทยวันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม มะนาวเบอร์เล็กวันนี้ 1 บาท 50 สตางค์ต่อลูก มะนาวเบอร์กลางวันนี้ 2 บาท 50 สตางค์ต่อลูก มะนาวเบอร์ใหญ่วันนี้ 3 บาท 30 สตางค์ต่อลูก เห็ดกระด้างวันนี้ 180 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดขอนขาววันนี้ 140 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางฟ้าวันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางรมหลวงวันนี้ 60 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดฟางเบอร์เล็กวันนี้ 100 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดฟางเบอร์ใหญ่วันนี้ 120 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหอมสดวันนี้ 200 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหูหนูวันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหูหนูดำแห้งวันนี้ 130 บาทต่อกิโลกรัม เห็ดเข็มทองวันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม มะกรูดเบอร์เล็กวันนี้ 40 บาทต่อกิโลกรัม มะกรูดเบอร์ใหญ่วันนี้ 50 บาทต่อกิโลกรัม จบการรายงานสรุปราคาผักจากตลาดกลางสินค้าเกษตรขอขอบคุณข้อมูลมาณที่นี้ด้วยนะครับ ท่านใดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์โปรดช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ